นี่เค้กยี่ห้อเดียวกับวันนั้น กี่ขวดแล้วลูก ฮะ
เดี๋ยวเราร่วมกันร้องเพลงนะตอนตัดเค้กเราจะไม่ร้องสวัสดีปีใหม่ เราจะไม่ร้องวันเกิดเพราะวันนี้ไม่มีเกิดเกิดอยากจะกินแต่เราจะร้องเพลง ใครทายถูก อ่ะสามขวดว่ามาเพลงอะไร ว่ามาเลยเพลงอะไรใครทายถูก อ่ะเร็วๆใครทายถูกเร็วๆมนมนมนเมืองเหนือยังไม่ถึงเวลาจ้ะ
เมืองเหนือยังไม่ถึงเวลา
วันนี้เราจะร้องอ่ะน้องแมวขึ้นไปช่วยพี่นิดไปเพลงนี้น้องแมวต้องช่วย อ่ะไม่ลอยก็ได้เดี๋ยวมันจะลอยไปนะ คือจะร้องเพลงหนึ่งในร้อย เพราะว่าอาจารย์แม่แปดสิบแปดแล้ว นะยังมาสอนเราก็คงจะเป็นหนึ่งในร้อยจริงๆเพราะรุ่นเราเนี่ยไม่รู้จะถึงแปดสิบไหมเพราะลันลากันสักขนาดนี้นะจ๊ะ ร้องหนึ่งในร้อยตอนที่อาจารย์แม่จะตัดเค้กร่วมกันร้องดังๆไม่ดังไม่ให้กลับบ้านเดี๋ยวจะล็อกประตู
เรานอนนี่ เพราะว่าในครัวมีประตูเราไม่กลับ
วันนี้เป็นวันที่แม่มีความสุข อาจารย์หม่อมก็มีความสุข เพราะมาร่วมงานด้วยกันสองอาจารย์ของเราเป็นที่รักของเรานะคะ มีความสุขจริงๆในวันนี้
ไอ้แปดร้อยอ่ะลดแล้วก็ยังเหลือพันแปดแต่ไอ้ไอ้นั้นอ่ะ สองพันสองลดแล้วเหลือ ลดแล้วเหลือพันเก้าอ่ะแพงกว่าแค่ เพราะว่ายอดมันเป็นสองพัน อันนี้ยอดมันสองพันมันเลยไม่ได้ลด
เดี๋ยวเราจะให้แม่ตัดเค้กนะคะ เราจะไปมอบให้ที่โต๊ะทุกท่าน แต่ว่าให้อาจารย์แม่ตัดนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะไปมอบให้เองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ ที่ได้มาวันนี้นะคะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ต่อไปเลยนะคะ จากหนึ่งสองสามแล้วใช่ไหมคะโต๊ะที่สี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเว้นเนาะเดี๋ยวเว้นรอบหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวอันนี้ คุณสำราญจะร้องเปลี่ยนใจ โอ้